อาจารย์วันนอร์ครับ
อาจารย์วันนอร์เลื่อนครับ
เลื่อนครับผม
เลื่อนฮะอาจารย์วันนอร์เนี่ยสั่งปิดประชุมรัฐสภานะครับ
สั่งปิดเลยฮะ
สั่งปิดเลยฮะ
ครับ
เลื่อนพิจารณาแก้มาตรา272นะครับผม
โธ่
หลังหาข้อยุติปมทบทวนเสนอชื่อนายกซ้ำไม่ได้ครับ ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องลุ้นกันหนักมากคุณผู้ชมว่าสภาเนี่ยสภาที่เราเสียเงินกันเนี่ยมันจะล่มไหมนะฮะ
ซึ่งช็อกมากนะครับ
ช็อกมากฮะ
นี่คือน่าจะแค่แบบเดือนแรกไหม
ใช่
ของการประชุมสภา
ตัวเลขแชร์กันหรา
ครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้ครับก็ต้องมาลุ้นกันตั้งแต่เช้าแล้วครับว่ารัฐสภาเนี่ยนะครับมันจะล่มหรือเปล่า
ฮะ ครับผม
การประชุมสภามันจะล่มหรือเปล่านะครับนี่ก็ได้เงินเดือนได้สวัสดิการอะไรต่างๆจากการเป็นสสเป็นสวกันเนี่ยโอ้โหต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะล่มหรือไม่
ครับ ใช่อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากรอแสดงตนนานกว่า1ชั่วโมงเนี่ยนะฮะแม้สวจะมาประชุมไม่ถึง80คนนะครับแต่ก็มีสสมาร่วมประชุมจนครบองค์ประชุมทำให้เดินหน้าประชุมต่อไปได้ครับสรุปไปต่อได้นะ
ครับผม อย่างไรก็ดีนะครับก่อนที่จะเริ่มการพิจารณาเรื่องแก้ม.272 เนี่ยนะครับคุณโรมครับได้เสนอยติด่วนนะครับให้ทบทวนการลงมติของรัฐสภาครับเรื่องเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำครับเมื่อวันที่19กรกฎาคม66นะครับแต่คุณวันนอร์นะครับนะฮะอาจารย์วันนอร์ประธานสภานะครับบอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
ถ้าเดินหน้าไปตอนนี้จะติดขัดกับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
เอาจริงๆนะคุณผู้ชมคนเขาตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่
จะกลายเป็นว่าอำนาจของฝั่งนิติบัญญัติเนี่ย
ถูกต้อง
มันจะเหลืออำนาจเหลือคุณค่าอะไรไว้บ้างวันนี้
ไม่มีอะไรถ่วงกันแล้วอ่ะสามอำนาจอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออาถามเออาถามแล้วในความเป็นจริงพอย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปจริงๆนะว่าถ้าอาจารย์วันนอร์ใช้อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยในการพิจารณาตั้งแต่วันที่19นั้นน่ะ
บ้าบอ ครับ
มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดกันในวันนี้ว่าแม่เรื่องมันถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ถ้าไม่มีวันนั้นน่ะไอ้วันนี้มันก็ไม่ได้ติดขัดอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับผม
นะครับ
นะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะทางอาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปติดขัดนะครับกับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งมีสวลุกขึ้นสนับสนุนครับให้ไม่รับยติด่วนของคุณโรมครับ
ฮะ
โดยให้เหตุผลว่าเพราะประธานสภาวินิจฉัยครบถ้วนไปตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมแล้ว
นี่ก็เป็นประเด็นที่อาจารย์วันนอร์ก็ต้องรับไป
ครับ
ตลอดชีวิตอาจารย์วันนอร์นะฮะ
โอ้
ในการที่พวก
ตลอดกาล
สวนะครับผมหรือสสที่เคยเป็นนั่งร้านเผด็จการหรือเป็นพรรคที่สนับสนุนเผด็จการเนี่ยก็จะอ้างแบบนี้ใส่อาจารย์วันนอร์ไปตลอดเลยแหละครับ
ครับ ก็ท่านเนี่ยได้วินิจฉัยไปแล้วนี่ครับ
ใช่อาจารย์วันนอร์ก็จะเจอเรื่องนี้จากคนเหล่านี้พูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้ววันที่ฝั่งประชาธิปไตยต้องการจะเสนอเรื่องราวที่มันถูกหลักถูกเกณฑ์และมันถูกต้องเนี่ยพวกนี้ก็จะอ้างอาจารย์วันนอร์แบบนี้แหละครับนะฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผมนะฮะทั้งนี้นะครับหลังมีการโต้แย้งกันไปมานะครับแต่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้เนี่ยนะครับในเวลา 11:30 น.ครับอาจารย์วันนอร์ก็ได้ใช้อำนาจประธานสภาเลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อนครับผม
ฮะ เลื่อนไปแล้วเหรอ
ก็อย่างที่บอกครับนะฮะโหเราก็สามารถแปลงกายเป็นฮัสกี้ได้
ครับผม
นะครับ เลื่อนไปก่อนลูกลากเลื่อนไปก่อน
มันมีข้อแตกต่างระหว่างฮัสกี้กับมาลามิวด้วยนะฮะ
เอาเลยฮะ
มาลามิวเนี่ยเอาไว้ใช้ขนของหนัก
ครับ
ส่วนอลาสก้ามาลามิวเนี่ยใช้แบบรวดเร็ว
อ๋อรวดเร็วเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ควรจะเป็นสายพันธุ์ไหนฮะ
ผสมกัน ผสมพันธุ์ข้ามขั้ว
จริงเหรอวะ
ใช่วันนี้ปิดประชุมเนี่ย
ฮะ ฮะ
เร็วไหมล่ะ
ไวมาก
ไว
ครับผม